โอ้ยตัวแดงสวยขึ้นสวยมาก
ผสมด้วยกันจะเอามาให้กินหรอบ่
เออที่แต่ในเฮินเจ้านะ
ให้ให้ป้าป้อนไป
อันปลาส้มมันนะ
มันได้พุ่นบ่
ให้ป้าป้อนเร็ว
ว่าจังไร
ให้ป้าแตนป้อนเร็ว
ไม่เป็นเด้อเบิดแล้วเนาะสองตัวนี่ละ
บ่
นะ
โอ้ไม่ให้กินแล้วบริสองตัวเลยมันบ่
แม่เออวันนี้เลยแน่
ไปหาป้าไป หาป้าแล้ว
มาแอะมาแอะ
ได้ชิได้ชิ
โอเค
ย่าบ่บนยืนเจ้าไทยคลิปอยู่บ่ เออแต่ละท่านพูดตัวได้วะ
เออแกไม่หูจักได้เมื่อกี้แล้วเลยอย่าชีเลยอาท่านอย่าเว้าไปเลยต้องบอกเลย
ยืนยืนยืนบังกล้องไว้
ยาที่วางสายเลย
ป้า
เต็มกล้อง
เมื่อกี้
ป้า
แม่น
หืม
เออ
ทำไม่ได้อันนั้น
ป้าให้ปู่ขึ้นหลังคาเหรอ
อืม
ทำไมให้ปู่ขึ้นหลังคา
อ๋อบอกวันพ่อวันแม่นั่งที่สูง
เออ
ผมก็
ก็นั่งหลังคารถตู้
ผมก็รอเด้อ
เออ
ลุงจิมอ่ะเออลุงจิมไปนั่งอะไรไป
กอล้อ กอล้อ
จิ้มมาเกาะล้อ
อืม
เป็น
เอาล้อไปบอก
ตู้น้อยเกาะล้อ
ป้า ไอ้ที่ตัดผมทำไมผมงอกมันเยอะอะ
ฮะมันไม่ได้งอกเยอะ มันไปย้อมผมขาวมา
ต้องทำให้ไหล
เออให้ร้ายอ่ะ
กูฟันล็อกไปไหนวะ
ป้าแล้ว หาป้าเลยไป
โอ้โห
ทำไมวันนี้เจ้าสวยแท้
เจ้าถอดออกได้เคสเจ้านั่นเด้อ
ทำไมวันนี้เจ้าสวยแท้
ถอดออกได้แล้วเคสน่ะ
ก็จะสวยเป็นวันๆ
อ้าว
เจ้าจะตัวแล้วไหล
แต่
เข้ากันก็ตัวกันเนี้ยกัน
กินอะไรมัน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 
มากินรถแต่ของที่ล้อค่ะ
มันไม่กิน
ญี่ปุ่น
มันไม่กินตุ๊ๆไงเนาะ
เดือนหนึ่งแล้ว
มัน
ฮะ
เดือนหนึ่งแล้ว
กินแล้วไม่ท้องปูดปูดเหรอ
ไม่พูดปลากินแล้ว
เมื่อคืนปูดสองรอบ
กินมาอันนั้น
ปูม้าเหรอวะ
เออ
จ๋
ยำแล้วเปล่า
ไม้แปร
า
ปูม้ามึงกินเป็นไงบ้าง
จ๋า
ไม่ได้กิน
ใช่
พี่ทีกินน้อยกว่าป้าอีกนะ
เหรอ
มันจะต้ม
ผมเป็นไข้เลย
ฮะ
จ๋ามามานั่งมานั่งตรงนี้มา
ใครจำใครเลยเหรอ อะไรของเขาอ้อมแจ้อะไรวะ
กินยาดักเลยเมื่อคืนยาเก็บ
เรียกทำไม เรียกกันทำไม
ป้าไม่กินนะ
ฮะ
เดี๋ยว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 ปล่อยมือก่อน
ไปแซ่บมัน
ปล่อยมือก่อน
คืนนี้เราไปจะไปนอนไหนปะ
น้อยจะพาไป
คืนนี้เราไปจะนอนไหนเอาเอาเอาอะไรจ่อเหรอ
เอาตายตายตาย
เอาแล้วโทรศัพท์
โอ
เอาตายตายไป้กันแล้ว
หล่น
ยคนก็ยิ่งไม่ค่อยดูอยู่
อืม
ลานไป
หาช็อตได้เตียงจ้ะ
อย่างนี้แหละคนดู อย่างนี้แหละคนดูน่ะ
เออ
เอ้ย
เห็นไหมตั้งหัวข้อไม่ถูกเหมือนยาชียังมีคนดูตั้งเจ็ดแปดพัน
เออพอเขาว่าไง
เออ
ได้ไง
ฮะ
เอ้ยอะไรวะจำไม่ได้แล้ว
กลัวใหม่
ไปแล้วบ่
แอดมินน้อย
อ่ะเขาสงสาร
รอนอน รอนอนที่กลัวกลัวใหม่
ครัวใหม่
กลัวใหม่
ครัวกลาง
ทำไมต้องกลัวใหม่ด้วย
ครัวกลาง
ไม่แกจะบอกครัวมะ ครัว ครัว ครัวกลางหรือเปล่า
ครัวใหม่ ก็จะบอกว่าครัวใหม่
เออ
แต่มันไม่ครัวมันเป็นกลัว
อ๋อ
เขาก็เลยเฮ้ยแปลกๆคืออะไรวะ
อืม
เข้ามาดูอ่ะ
แอดมินหน่อยกลัวเองเนาะบัดนี้คือ
เออเออ อันอันนี้ต้องตั้งแบบไหนดี
เขาจะบอกว่านอนรอนะ แต่บอกว่ารอนอน
เหร
ที่กลัวกลาง
อย่าชี้ไปงี้เหรอ
อันนี้ อันนี้ตั้งเป็นอะไร
หืม
โทรศัพท์เฮีย
อันนี้โทรศัพท์หลุดมือ
โอ้ยมัน มันเรียบไป
ถ้าเหี่ยก็คือหามาเจอเลย
บอก
อืม
อืม
ถ้าหาเจอก็คือไม่เหี่ย
ดีนายนู่นไอ้มือยังบอกเฮียอยู่ บอกโทรศัพท์เฮียโทรศัพท์เฮียมันเรียบร้อยเลยอะ
สับเฮียสับเฮียสับเฮียเฮียสายสารคือหายเห็นเปล่า
แมน
อ๋อ
เสียงสูงขึ้นนิดนึง
เสียภาษาอีสานคือหายเฮียเฮีย
โอ้ยอย่าถอดออกนะน่าเครียดนะแม่
เออกูท่าไปติดที่ตรงนี้เลย
โอ้ย
เบิดติดเบิด
แต่ละองค์แต่ละองค์โอ้โห
ดีนะเราหันมาทางนี้
ติดเบิดติดเบิด
มันหมด มันหมดเต็มเลย
ติดเบิด
ดีแล้วเราหันมาทางนี้
มึนนี่เลยโอ้แย่นี่แม่
มันวางยานะมันสร้างเคสที่มาเนี่ยมันวางยาพวกเองเนี่ย
บายไปบายครับบายไปบายไปไปไหนไปไหน
ย้ำเจ้าทายข่อยก็จะเอาขวดแขนคอไปผมได้บาน
หาที่เก่า
เดี๋ยวจะมัก
ตรงๆเลยบอ
หากลางวงก้าว
เอ้า
เจ้ากะโหดโหด
ตั้งไว้
ก็นี่แหละครับนั่นแหละนะ
อะไรเหรอช่องใหญ่เหรอช่องใหญ่อย่างนี้แหละ
อืม
เออไลฟ์สดก็ไม่คุยกับเขาหรอกนี่ตอนจบนะมิวสิกนะป้าที่บนลงคลอง
เออเออเอาแล้วแชร์ แชร์บ่ามืดแล้วตอนนี้
กูเตือนแล้วไม่ฟังทีบบทเดียวพอ
เนี่ยป้าได้บทหนึ่ง
อืม มาได้บทเดียว
เออ
ช็อตนี้ขอทั้งวันนะ
ว่าทำได้อย่างเงี้ย
กู
หลายๆ take
เออเออ
เตือนมึงแล้วไม่ฟัง
เอาหลายหลายเทคนะ
เอา
อย่างไร
หลายเทค
หน่อยเทคเออ
ที่กัน
เทคแรกไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเทคแรก
เออ
ไม่ว่า
ไม่ผ่านเทคสองก็ไม่ผ่าน
เออถือขวดถือขวดเหล้าแล้วก็ทีบลงคลองเล้ย
เออ เอาแล ว
พอหลายหลายหลายเทคเข้าพุ่งกลับบอกถีน้ำแมงลูกเลย
เออ ถือ
ไม่ผ่านสักที
เออไหนโชว์ป้าดิอารมณ์เศร้าเศร้าไงเศร้ายังไงอกหักไง
เออเศร้าเศร้า เอาเร็วเศร้า
อกหักไง เศร้ายังไงเศร้ายังไงโชว์ดิ
เขาอย่างมันคือหัวหรอก
โอ้ยจะผ่านไหมเนาะวันหนึ่ง
หัวเราะทั้งน้ำตา
อ๋อ
ว่ามันทำได้
อืม
อันนี้มันทำเล่นเฉยๆที่จริงมันทำได้อยู่
อืม ต้องไปดูหนังอกหัก
พี่ที
นึก
อืม
นึกถึงตอนเมียทิ้งเข้าไว้
เออตอนเมีย
เออ
เออ
ทิ้งอ่ะ
มีเองทิ้งอะฮะ
ขนาดขูดเลขยังฮาเลยเมื่อวาน
อ้าว
อืม
นี่คุณเรียกยังฮาเลยอะนางเอกผ่านไหมคนนั้น ผ่านปะ
ผ่านครับ
โอ้โห
ผ่านนะ นี
น้อง
ย
ผ่า
่
ฟางยัง
นจริงๆเอาจริงนะ
น้องฟางยังผ่านน่ะ
ฮะ
น้องฟางยังผ่านเลย
เออพาไปไหน
ผ่านไปเรื่อยๆ
เออ
มืดทำไมว่าน้องอย่างนั้นล่ะลูก
เออ
อ้าวก็ปล่อยให้น้องเขาไปมีที่ดีๆ
อ๋อ
เออ
เอ้า มืดไม่ดีบอก
ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ดี ผมเป็นคนเทา
เอ
อ๋
ไว้เท่าๆเราก็แดก
อคนเทา
อพูดแล้วซึ้งเลย
แหมคนถ่อมตัวนะคนเทาๆคนถ่อมตัว
เอ้ย ป้าซึ้งเลย
เลือกนางเอกมิวสิกกันเลือกเหลือเกิน
เออ
ดูตัวเองมันไม่น่าตาจะไปเลือกใครเขาได้เนี่ย
คนนี้ก็ไม่เอา คนนั้นก็ไม่เอา
อืม
เออ
อืมดูกูจะเลือกนี่มาให้
ยายสมอน
ยาสมอนมาให้
ๆคุณนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ถูกใจเลย
เทคเดียวผ่านเลยนะ
เออเทคเดียวผ่าน
ผ่านเลย
ผ่านไปไหนอ่ะ
ไอเรื่องเศร้าๆเนี่ย เทคเดียวผ่านเลย ผมก็จะนึกเลยเอ้าทำไมต้องเอายาสมอนมาผมก็จะนึก
ก็จะนึกอย่างนั้นเลย
เจอแล้วพระเอกโอ้นางเอก MV
ผมจะร้องทั้งวันเลย
ไม่ต้องบอกเลยร้องเลย
ร้องอะไร
เห็นหน้าเลยมาน้องร้องเลย
ร้องทั้งวันเลยเหรอ
ร้องทั้งวันเลย
ได้ยินชื่อก็ร้อง
พี่อาทีส่งน้ำมาให้ผมด้วยดิ จะได้ส่งไปให้เขาเลย
ได้ครับพี่อยู่อยู่เครื่องมันรถว่ะไม่ได้ลงมา เขาจะรับเล่นเราปะวะ
พัน
พระเอกอย่างนี้
เอาไปไหนล่ะ
เฮ้ยอย่างงี้
เออ
โอ้พี่นาทีพี่นาทีเป็นอะไรนะ เป็นเสียใช่ไหมโอ้โหเสีย
อืม
รับบทเสียแล้วเนี่ย
คิดไปได้ก็โอ้โหพระเอกในเปลือก็ยังเป็นพระเอกได้เลยไอ้มืดเนี่ยได้สบายอยู่แล้ว
อืม เหรอ
อืม
แบบว่า
อืม
อืม
เคยดูหนังสัปเหร่อปะ
เออ
เออไปดูซะบ้าง ดูพระเอกเขาด้วยนะ ความฮาพอๆกัน
เหรอ
ความดำมันจะไม่แตกต่าง
เออ
บทพระเอกกันเหมาะแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นพระเอกไปเรื่อยๆนะ เริ่มต้นกันเป็นพระเอกจากพระเอกมิวสิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เหรอ
อืมสัมภาษณ์มันสิการเริ่มต้นการเป็นดาราเริ่มจากอะไร เป็นพระเอกมิวสิกของบอนุ
เหรอปะ
อืม
ต้องต้องขอ
พระเอกเอ็ม
เพราะต่อไป
ลายเซ็น
โอ้เบา
ต่อไปมันจะดังพอมันดังเสร็จปั๊บ
เว่าก็บอกมันถึงนะพระเอกเอ็มวี
อืมพระเอก MV
อืม
ต้อง
อืม
ต้องมาขอถ่ายรูปข่อยไว้เด้ซุมเจ้า
อืมมันเริ่มต้นไว้ไง
โอ้โห
แล้วค่อยดังเขาบ่ได้ให้ขอถ่ายรูปเด้อเขาจะ
จากพระเอกเอ็
เออ
บ่เขาจะยิงเนี่ยได้
มวีมันต่อไปมันก็จะเป็นพระเอกเอวีแล้ว
อืม
ปาดมืดเจ้าจะลืมตัวบ่น
บ่ได้ลืมตัว
เป็นคนแรกเลยเห็นปะ
ฮะ
เวลาดังแล้วมันก็เข้านะเข้าติดตัวยากจะได้
โดนดีดหัว โดนดีด
ดีดูไว้ก่อน
เอ็ดหัวไว้ก่อน
มันไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่คนลืมตัวนะนี่ยังมันยังไม่ถ่ายมันยังได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ให้ขอถ่ายไว้ล่วงหน้าเลย
โอ้โห
มันลืมหัวนะ
โอ้
อืม
มันไม่ลืมตัว
เอา เออ ไม่ลืมตัวแล้ว ลืมหัวเลยเนี่ย
โอ้ตัดผมใหม่แล้วหล่อสุดๆเลยเนาะอ้ายเนาะ
วะ
นั่นน่ะเสยอีกแล้วเสยท่าเดียวอีกแล้วไม่มีท่าอื่นเสยแล้วว่ะ
เหรอ
ค่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะ
ถ้า
ประมาณไหน
ประมาณนี้แล้วค่ะ
สะบัดบ๊อบ
ประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้นะ
อืม
ใจเย็นอย่าวางเป็นเครื่องน็อก
จบแล้ว
ด้วยเลยพี่แอนนี่
ครับ
ผสมมาแสบ
โทรศัพท์สี่ห้าเครื่อง
ด้วยป่ะ
สี่หาเครื่องที่ไหนเนี่ยเพิ่งลุงให้ไปถอยมาเครื่องหนึ่ง
นายพัน มานั่งตั้งได้ทำไม
จ้า
อืม
ตั้งดีๆเด้อตั้งดีๆเออ
นี่ไง
จ้า
เออ
นี่ไงที่ถูกงวดที่ผ่านมาเนี่ย
นี่ละโอ้ไก่โพดไก่คุณป้าโพดเอา
เมื่อวาน
ไปถอยมาแล้ว
ย้ำออกมาเนี่ย
เออเออเนี่ยนั่งดู
กลับมาแวะทำไฮไลท์
อ้าว
ฮะ
อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขากล้องอะไรของเพื่อนเหมือน
ตัดผมขาวออกแล้วแวะ.
แม่งก็